นอนสว่างสวัยที่ดีอ่อนคุณแม่บางอ่อนอยากเอาเธอมันนอนอาเย็ดแน่นอนคนดีเย็ดแน่นอนเมื่อเธอจะง่วงนอนมาพักผ่อน ใจห้องนอนคนนี้เย็ดเย็ด
โอเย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 
โอเย็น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  พอแค่นี้ ใครเอาเขามา ใครเอาเขาขึ้นมามาถอดให้ผมดูหน้าเขาหน่อย ถอดออกมา เธอเป็นใคร มาจากที่ไหน ทีมงานแม่เอง
ไปทำเขา ไปทำเขา อย่าทำเขา
พี่หมี พี่นงไม่ใช่พี่นงขึ้นมาเต้นแป๊บเดียวเหนื่อยแล้ว ถอดออกมา ถ้าเป็นพี่หมีฮะ พี่หมีอยู่ไหน พี่หมี โอ้ยตกกระไดซะเนาะ เป็นไผวะ
ฟองใจครับ เอาเรียนมาผิดแล้ว
คือเต้นได้ปะนี่ไหม มีเยอะอยู่เฮ้ย เหมือนเจ้าชายในนิยายกำลังตามล่าเจ้าหญิงอยู่
จะถอดให้ได้ไหมเนี่ย
ขอดูหน้าหน่อยได้ไหม ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมคะคนสวย มาเร็วมาเร็วเมื่อกี้เห็นแต่ก้นหนูอะ ไม่เล่นแล้ว เชื่อ เอ้า ก็บอกว่าไม่เล่นด้วยแล้วไง ไอ้ช้าง ช้างเหรอ ไอ้ช้างเหรอ
มันเลยเปลี่ยนชุดตอนไหน
ช้างทำหน้าไงช้างช้าง มันไผ่ด้วยเนี่ย ไม่ใช่ช้างแล้วแข่งเสื้อใส่เสื้อนักแข่งป๊ายปายโอริโอ้ ไผ่ไอ้ มาซอยกัน มาเอาออก ใคร โอเค ไม่ต้องรู้อะไรกันทั้งนั้น